ใช่ไหมหนูพูดถูกไหม
ไม่ได้พอสู้ได้มันสู้ได้เลยแหละ
<chuckles>
กูเคยเล่นแต่เกมที่มันสู้ผีได้ The Pig นะมันอาจจะเงียบนะเวลามันเข้ามา
เออ หนูเพิ่งเห็นอันนี้เหมือนกันตัวถอดหัวมันอะ
กูไปอันกลางแม่งเลย ถ้าพี่ตายคนแรกไม่ต้องสงสาร
เหนื่อยใจมาเจอ killer stealth เนี่ย
ไม่แต่มันทำไมไม่ได้
เปอร์
stealth ตลอดเนี่ยมันไล่เพื่อน
หนูขี้สะดุ้งอ่ะเวลามันแห่มาข้างหลังหรือมันยืนนิ่งๆแล้วหนูหันไปเจออะ
มันยังมีเสียงไงส่วนในผ้าพืบอาจจะฟังยากหน่อยต้องฟังเสียงผ้า ไมเคิลก็ต้องฟังเสียงหายใจแต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะโห่ก่อน
แล้วมันเงียบจากเพื่อนไปแล้วด้วยนะตอนเนี้ย
คือมันดีสุดเพราะว่า ต้องฟังดีๆต้องตั้งใจฟัง
พี่หนูระแวงไปหมด
คืออย่างน้อยสองตัวนั้นน่ะ
อ้าวเจอละเจอเพื่อนละ
สองตัวนั้นน่ะโหดกว่าเพราะว่ามันเงียบสุดเลยไงจนมาถึงตัวเราเลย แต่เนี่ย เรายังสังเกตเห็นได้ เอาไงเอาไปจะไปเครื่องกลางหรือจะไปเครื่องรถเคน
เครื่องปะ เครื่องกลางก็ได้
ถ้าเครื่องปลอดภัยก็เครื่องนั้นอ่ะปลอดภัย
เอาเครื่องกลางออกก่อน เอาเครื่องเสียงเนี่ยแหละเล่นเอาออกแล้วเราก็โล่งแล้วไง แต่ว่าผีมันอยู่ใกล้ๆนะพี่เปอร์รู้ใช่ไหม
รู้พี่ดูอยู่ เขาเล่นไม้หมูอยู่
สักพักเปลี่ยนใจด้วยนะ เอาเปลี่ยนใจจริงหลง
ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเปลี่ยนใจ
<chuckles> เซอร์บอก
เอาเอไม่มา นั่งฝั่งนี้วะ
เซอร์บอกหนูอยากเห็นเขาเล่นไงเซอร์บอกว่าเอ้ากลับกลายเป็นกูวิ่งไล่มึงซะงั้น
<laughs>
<chuckles> ผีไล่อยู่ดีไล่ผีซะงั้น
อาจจะไปหาไอ้ เควนติน
แสดงว่าไอ้ตัวผู้หญิงนี่จับตัวยากเนี่ยผีถึงไม่เอาเนี่ย
อืม วนไม้หมูอ่ะ
เฮ้ยเควนตินก็ตึง
ไปเครื่อง ระหว่างเครื่องตรงนี้กับเครื่องรถเคนเอาเลย เอาในแมสแล้วกันนะ
เครื่องแดงหนูย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยวะ ไม่เป็นไรแต่มีคูปอยู่
เราเว้นเครื่องรถเคนไว้แล้วเราก็ไปฝั่งนู้น
เอ้าโดนแล้วว่ะ เฮ้ยสามเครื่อง
ดีใช่ไหมล่ะก็คือแบบ แต่ก็ถือว่า killer หย่อนเกินนะหนึ่ง
ไม่รู้ killer กากหรือ sur เก่งเลย
ไม่เป็นไรเราก็เจอเกมชิวๆบ้าง ถือว่าโชคดีที่เจอเกมชิวๆ
อาจจะตึงค่ะ
ใช่ป่ะเห็นเงียบๆใครไม่รู้ว่าท้ายเกมมึงใส่อะไร perk อะไรมาบ้าง
จะโนวันท้ายเกมงี้ย้ายโทเทมงี้
ไปทางนู้นหมดเลยเดี๋ยวเราเหลือเครื่อง
ไปฝั่งนู้นใช่ไหม เออเขาเล่นกันอยู่บ้านเล็กพี่
เราข้ามไปฝั่งนู้นเลยเราเหลือเครื่องรถเคนไว้
โอเคหนูกำลังอ้อมไป หนูกำลังอ้อมไปหนูกำลังอ้อมไป
เจอฝั่งตรงข้าม
นี่ไงเควนติน
เฮ้ย
เอาว่ะ
แลกเลือดว่ะ
เอาว่ะเขามาด้วยกันหรือเปล่าเนอะคู่นี้ผัวเมียคู่นี้
ชัดเลยแหละ
เอาเครื่องกลางทุ่งเหรอพี่
ไม่หลังรถเคนหลังรถเคน
เอาเครื่องเราเคเลยใช่ไหม ช่วยกันไปนะเดี๋ยวหน้าที่ซ่อมเราซ่อมเอง ไม่ต้องลากมาก็พอ ฝั่งที่ไหนอะโอ้เจอผู้หญิงว่ะผู้หญิงมันห้ามฮิวอยู่น่ะ
เดี๋ยวพี่ไปฮิวให้น้อง
เอาเลยพี่เดี๋ยวหนูซ่อมให้พี่มันไปพี่มันไปพี่มันไประวังมันซุ่มอยู่มันซุ่มอยู่
อ่าฮะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่เปิดระวัง
โอ้ยเยอะไปรถไปบ้านกลาง
เฮ้ยมันจะเอาเควนตินว่ะ มันหมั่นเขี้ยวเควนตินว่ะ
<laughs>
เฮ้ยเควนตินตึงจัด
เฮ้ยถือกล้องอะไรมา
นี่ไงตึงจัด ถือกล้องพยาบาลเอ้าเพื่อน
เช็ดเค
มึงโลกเหรอหรือยังไง
มันโดนสวมหัวแล้วว่ะ เฮียมันโดนตามแน่นอนเลยท่าน
เอ้าอ๋อ มันต้องมาเครื่องแน่นอน หนูเชื่อแบบนั้น
ใครก็ได้ล่อมันออกไป
เออ
อุ้ยนี่ไงมันไล่เพื่อนแล้วเดี๋ยวพี่ไปดึง อุ้ยไอ้เฮียล้มไวจังวะ
โอ้ล้มระเบิด ล้มระเบิดมันเจ็บอยู่พี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยหนูกำลังซ่อมจะเสร็จแล้ว แคมป์ปะเนี่ยแคมป์ปะเนี่ย
จะบอกว่าอย่าเสร็จ
อ้าวไม่ทันแล้ว
เพราะว่า
หนูดึงเพื่อนได้หนูดึงเพื่อนได้มันออกมาแล้วไปหา ที่ถอดหัวกันนะพวกมึงอ่ะกูจะไปเปิดประตู ไปหาที่ถอดหัวก่อนโง่ เฮ้ยมึงไม่ได้ มึงไปเออไปหาที่ถอดหัวก่อนเดี๋ยวกูเปิดประตูรอ ชอบหัวแตกตอนออก เออเอานั่นไง
โนวันไอ้เหี้
นั่นไง
ย <laughs> เจ็บจุงเบ
เอา
ยเวลาแต่
งอนเหรอ
ทำให้เพื่อน
งอนเหรอ
ได้มีโอกาสไปแกะหัวไง
เออพี่เปอร์อยู่ฮุกไหนนะ กำลังไปช่วย
ยังไม่เห็นแต่ว่า
โอ้
ฮุกไม้หมูไม้หมู
โห
เอ๊ะเปิดประตูไหนไป
คนละฝั่งเลย ประตูรถเครนค่ะ
ต้องวิ่งหาบูนอ่ะ
โอเคโอเค
หาเทมไฟ มันจะไปอยู่ที่ไหนได้วะเนี่ย ถ้าเจอบูนบอกนะ
กำลังวิ่งหาอยู่อะประตูอยู่ตรงไหนอีกอันโอ้ยมันอยู่แถวนี้ ผีอยู่แถวนี้ผีซ้ำ
ผีไล่เพื่อนอยู่
ผีซ้ำพี่เปอร์เหรอ
ไม่ผีไล่เพื่อน
อีกประตูนึงเปิดหรือยัง
เนี่ยพี่กำลังจะวิ่งไปเปิดแต่ว่าประเด็นคือ
พี่มันวิ่งไปประตู
อือฮะ
เพื่อนมึงจะตายแล้วนะอุ้ยผมเจอโทเทมไฟยึกยือไว้นะ
เหี้ยไม่ทันแล้ว
ไม่นะเดี๋ยวหนูถอนให้ก่อน ทันบอกว่าวะ
ทัน
เดี๋ยวหนูเปิดประตูรอแล้วพี่เปิ้ลก็มาออกประตูนี้
บอกตำแหน่งประตูหน่อย
ประตูตรงฮุกเอ้ยประตูตรงโทเทมเลยค่ะ
โอเคโอเค รีบเปิดให้เสร็จเดี๋ยวพี่วิ่งไป
มันจะมาหรือเปล่า มันมาไหม เปิ้ลไปทางไหน
อยู่แถวพี่ดิ
เอ้ยเพื่อนตายแล้วนะเพื่อนไม่ยอมถอดหัว
เพื่อนถอดอยู่ไม่ต้องห่วงเราเปิดประตูให้พี่เถอะ
<laughs> เปิดแล้วเปิดแล้ว30 40แล้ว มาเลยมาเลยมาเลย50 60ไปประตูเพื่อนนู้นก็ได้นะประตูรถเคนอ่ะ99
อ้าวอันนี้เอเปิด
ประตูหนูก็ได้ประตูหนู ตรงโทเทมไม้หมูไม้หมู มาฮิวเหรอพี่เปิ้ลจะฮิวเหรอ
ใช่ใช่
โยนใส่หัวเหรอ
<laughs> พี่แกะไปงั้นแหละเพราะพี่โดนใส่ตอนซ่อมเสร็จแล้วมันออกประตูได้อยู่
น่าสงสาร เอ้าเหรอคะ
ใช่ ขอฮิ้วหน่อย
จะ ลืมใช้กล่อง อ้าวหนูเพิ่งรู้เนี่ยหนูนึกว่าออกไม่ได้ทุกกรณีที่มีหัว
ไปช่วยเพื่อนหน่อย
ได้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  เควนตินอยู่ไหนอ่ะ
อยู่แถวฮุกอ่ะ
โอ้ยเควนตินยึกยือไว้เรากำลังไปพี่เปิ้ลตรงนี้ใกล้ๆประตูตรงเพื่อนเนี่ย
รีบไป เออรีบไปดึงก่อนที่จะเดี๋ยวพี่รอออกประตูนี้ รีบไปดึงก่อนเควินตินล้ม
ได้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  เควนตินมา เร็ว เควนตินมาตรงประตูมึงมาฮิวตรงประตูมึงจะไปนั่งฮิวอะไรตรงฮุกล่ะ
โอเค
เออ
ก็ติดโดนแล้ว
มานี่มานี่มึงอะมานี่อยู่ กูละหมั่นเขี้ยวเออกูรู้แล้วเดี๋ยวกูไปบล็อก ไป
ตกลงมันออกได้ป่ะ
ไป ได้อยู่กับหนูหนูบล็อกอยู่มึงก็อย่ายึกยักสิ เอาอีหาออก หนูออกกันแล้วนะ
เอาเหี้ยออกกันหมดเลย
<laughs> ยิงไปตีนนะกวนตีนอุตส่าห์วิ่งไปบล็อกยังจะหันไปส่องไฟเขาอยู่ พวกจะแทงหลังอยู่ละ เพื่อรอดไหมนะ
ต้องรอดแต่แบบพระเอกก็ต้องลีลานิดนึง
สองนาที จ้า พี่เปิ้ล
<laughs>
<laughs> ติดเล่นไงติดเล่น
ออกไม่ทันใส่หมวกกันเลยไอ้เหี้ย
คุยงานไม่เสร็จเย้ยไม่น่าได้ไปคืนนี้
ข้อหามีโนวันไอ้สัตว์ รอดสี่ไปสิ
ป่ะเกมมา อุ้ยเพื่อนตัวจุกปะเนี่ยเนี่ยชุดเสื้อชุดอุ้ย เออไอตัว พุงพุยอ่ะใช่ป่าวะถือมีดสั้นอ่ะตัวอะไรนะ
ตัวตลกเหรอ
เออน่าจะใช่
พี่เจอเครื่องแต่พี่ไม่จับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่
เจอเครื่อง
เจอ
จับเลยแล้วกัน
จับเลยจับเลยมันอยู่บ้านใหญ่
ลูกเธออะ <laughs> ไปต้องนอนกันคืนเนี้ย
เอาเอ๊ะไม่ปล่อยเครื่องอ่ะ
เพื่อนไม่ใช่หนู
พี่กำลังจะทำเสียงดังเรียกให้เลยไม่ทันใช่ไหม
ใช่ไม่ทัน
โดนด้วย
อุ้ยคนนี้ใครอะเราขอโทษนะเพื่อน
ลากออกนะลากออก
ลากออกแล้วลากออกแล้ว
ลากออกนี่คือลากไปที่ไหน
ไม้อยู่ไหนวะไม้อยู่ไหนวะหาไม้ไม่เจอ โอ้เจอไม้
โอเค ล้มระเบิดดิ แขวนระเบิดด้วยพวกนี้
แขวนเอ้ยยัง แขวนอะไรจะบอกแขวนแขวน
นู่นไปบอกที่ทำแลบเลย เออ
ยี่ <laughs>
เครื่องจะเสร็จอยู่แล้ว
โทษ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 
อะไรล่ะ
ส้ม มีอยู่สองตัว
ไปซ้ำเครื่องเพื่อนนี่ด้วยนะ
กูกับส้มที่อยู่ในห้อง วันยูย่าอยู่ข้างล่างกับจอม ล้านอนอยู่ข้างล่าง
ไปไปซ้ำเครื่องเพื่อน
เครื่องเพื่อนเครื่องไหนวะ
ก็เราไม่ได้อยู่
มันอยู่ไหนอะ
ด้วยกันเหรอ
อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่หลังพี่เนี่ย
ไปดิไปหาเครื่องดิจะมาตรงนี้เพื่ออะไรวะ มึงเอาตลกของกูเหรอเดี๋ยวทืบเลย รีบซ่อมไม่ต้องคิดอะไรแล้ว
<laughs> เออมันมา
ที่ยืนกันอยู่นี่คือรอดู killer มันจะออกทางไหน
มันมาเครื่องเพื่อน อะไร
สรุปมึงหาเครื่องเพื่อนไม่เจอใช่ไหม
เจอเครื่องเพื่อนแต่ผีมาเครื่องเพื่อนด้วยพี่เปิ้ลเข้าใจไหมเนี่ยหนูก็เลยวิ่งออกมา
ไม่ใช่เครื่องนั้นเครื่องที่ไอ้ time-lapse เนี่ยไอ้คนนี้มันซ่อมไว้
ข้างบนเหรอไม่รู้เหมือนกันไม่ได้มอง
ไม่ใช่ ข้างบนน่าจะอยู่แถวบ้านเล็ก
อ๋อ
ตอนแรกพี่นึกว่าซ่อมด้วยกัน3 คนไงเพราะว่ามันเยอะทั้งคู่เลยไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่พอเอเหมือนลากไปแล้วไปเจอเขาเขาก็ปล่อยเพื่อน
เอาทิชชู่ทิชชู่เปียกเช็ด
ดูด้วยนะมันอยู่ไหนดูด้วย
ครับ
มันไม่ได้อยู่ข้างบนนะมันน่าจะอยู่ ไม่ก็ลงไปด้านล่าง
แต่แดกเลยเรื่อยตัว กูก็ติดแบบ ติดตัว
อันนั้นเอ๊คือเครื่องเนินหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่เครื่อง หันหน้าเข้าบ้านใหญ่คือขวามืออะขวาล่างหันหน้าเข้าบ้านใหญ่นะ
อันนั้นน่าจะซ้ายกลาง เนียมันเล่นหรือเปล่าวะหรือว่ามันหายวะ
ไปล้างมือสิ
โอ้โห เนียไปเล่นฝั่งนู้น งั้นเรามาเครื่องเนินนี่ไหมตรงเนี้ย
เดินฝั่งไหน
นี่ไงเนี่ยตามพี่มาเนินฝั่งนี้ไม่ใช่เนินขอบแมปนะ
เอา
นี่ไงที่เครื่องเยอะเนี่ยของเนียเนี่ยเครื่องที่เห็นนะ
โอเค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 เห็นแล้ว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 
ที่เจอเนี่ย ที่กำลังจับอยู่เนิน โอ้โหเสาขาว
นี่ไง
ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว
นี่ไง มันไปทืบเครื่อง
ไหนวะ killer อยู่ไหนวะ หา killer ไม่เจอ
นั่นน่ะสิ อยู่แถวเครื่อง เงียบไปละ
อยู่แถว hook อยู่แถว hook
โอเคออกไปซ่อม ว้ายมันกลับมา
โอเคไม่เป็นไรรอ เดี๋ยวมันก็กลับมา hook รอให้มันมาไล่พวกพี่แล้วเราค่อยซ่อม อ่ะมันมาไล่พวกพี่ละ ซ่อมเลยซ่อมเลย
แจกให้แจกไม่เชื่อ
มันไม่ยอมเปิดตู้อ่ะ
ลัน เช็ดให้หมดหมดสิ เช็ดให้มันหมดหมดก่อนค่อยพลิก มึงจะมาไล่บูนอะไรเวลานี้เพื่อน
อยู่กับฉันไอ้เหี้ยพี่โดนอีกแล้วเอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวแปลกว่ะ no one
อ้าวโนวัน
no one แล้วไปออกที่เพื่อนไอ้เหี้ย
อะไร อืม เปอร์อยู่ไหน
พี่อยู่ประตูโยอิจิอ่ะ
โอเคโอเค
ต้องหา no one อ่ะประเด็นอ่ะ
โอเคโอเค ประตูหนู99
เอ เอวิ่งหาระแวกนั้นเลยเพราะว่ามี no one เปล่า
ได้ได้ได้กำลังวิ่ง
เดี๋ยวพี่จะหาทางฝั่งบ้านเล็กนั่นแหละ
เอ่อตรงเนินไม่ใช่ตรงเนินเป็นโทเทมขาว พี่ฮิวกันอยู่นี่
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่จะวิ่งไง
มันเอาไปแขวนบ้านใต้ดินเหรอ
ใช่ใต้ดิน
โยอิจิ
เจอแล้ว
เจอผี
อยู่หน้าบ้านเล็กโทเทมอ่ะ
โอเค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  แล้ว killer อยู่กับใคร
เนี่ยมันเฝ้าอยู่มันอยู่ตรงกลางระหว่างโทเทมกับคนที่มา ต้องลงไปช่วยคนหนึ่งอ่ะ
เออเดี๋ยวหนูลงไป พี่เปิ้ลแงะโทเทมเลย เอ้ยยึกยือกับหนูอยู่ยึกยือกับหนูอยู่ยึกยือกับหนูอยู่
เออรอไว้รอไว้รอ
ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วมันเข้าบ้านแล้ว
อย่าให้มัน
ว้ายอยู่กับหนูอยู่กับหนู
รอ รอไว้รอไว้อ้าว
รอไว้รอไว้นะกะ <laughs> รอไว้รอไว้นะกะ วิจิเสร็จยังเอาเพื่อนตายอีกเอา
เออ
<laughs> อะไรวะน่ะเฮ้ยมันเอาลงใต้ดินน่ะ พี่เปิ้ลแอบไว้
หวังว่ามันไม่เห็นพี่เนาะ
เฮ้ยไม่เห็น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 ขึ้นข้างบน
เอไปประตูเลยนะ
เฮ้ยพี่เปิ้ลลงมาลงมาระวังมาเช็คตู้ เฮ้ยมันเห็น
ไม่เห็น ไอ้เหี้ยนึกว่าไม่เห็น ไปเลยไปเลย ไอ้เหี้ย มึงรู้ได้ยังไงวะ ไปเลยไปรว
กูล้ม
มกับฮะ
เออกูล้ม
Holy shit
<laughs> เธอซักแล้วเหรอ <laughs> เดินกับลูกเฉยเธอซักแล้วเหรอ เอ้า
โคตรเซ็งเลยเหี้ย
<laughs>
โอ้
ไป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 เล่น TFT ไป
กูไม่น่าลงมาเลยว่ะ
<laughs> ไปเล่น TFT ดีกว่า <laughs>
เดี๋ยวของกูดึงก่อน
เพื่อนบอก bye bye นะ
เฮ้ย
<laughs> ไปไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย ใคร อืม ไปยังแยกย้ายยังเฮ้ยจะเล่นต่อ
กูคิดอยู่
เออ
มึงพูดเยอะไอ้พาตาย
เฮ้ยพี่เป้หัวร้อนพี่เป้ พี่เป้หัวร้อนพี่เป้ก็พอพี่เป้อย่าดันทุลังให้มันร้อนกว่าเดิม
GG what a comeback
comeback คุยเลยอะ <laughs> บอกวันนี้ <laughs> เมื่อไหร่น้องรีเบคจะซื้อได้หยาดบ้าง ชุดอะไรของมึงเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยวิกตอริโอ ไม่ต้องได้ปูแล้วผ้าน่ะ อ๋อ ชุดสีชมพูคือธีม วันวาเลนไทน์ เพื่อด่ากับผีแน่เลยเนี่ย
เปล่าไม่ได้ด่า
เท่เลย
เดี๋ยวเล่น TFT